สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พอถึงเทศกาลคริสต์มาสหลายคนก็คงนึกถึงวันหยุด นึกถึงซานตาคลอสแล้วก็ของขวัญใช่ไหมคะ แต่เทศกาลคริสต์มาสในแถบยุโรปนอกจากซานต้าแล้ว ยังมีปีศาจอีกตัวที่เชื่อกันว่าเป็นด้านมืดของซานต้า ปีศาจตนนี้มีชื่อว่า krampus krampus มาจากภาษาเยอรมันโบราณที่แปลว่ากรงเล็บ ที่ประเทศออสเตรียเชื่อกันว่ามันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับซานตาคลอส บางคนก็บอกว่ามันคือด้านมืดของซานต้า รูปร่างหน้าตาของมันเหมือนอสุรกาย หัวแพะ เดินสองขา มีขนรุงรัง มีเขายาวโค้ง ปากเต็มไปด้วยฟันอันแหลมคม ลิ้นยื่นยาวอย่างน่าสยดสยอง มันมักจะปรากฏตัวพร้อมกับโซ่ กระดิ่ง มีกิ่งไม้เบิร์ช แล้วก็แส้เอาไว้สำหรับฟาดเด็กไม่ดีโดยเฉพาะ เมื่อเคี่ยนตีเด็กๆเหล่านั้นจนหนำใจแล้ว มันก็จะจับเด็กเหล่านั้นยัดใส่กระสอบ แล้วพากลับไปที่รังของมัน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นนรก เชื่อกันว่า krampus มักจะปรากฏตัวในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ชาวยุโรปมีการเรียกวันนี้ว่า Krampus Night พวกมันจะโผล่มาในความมืดมิด โดยมีเป้าหมายก็คือเด็กดื้อหรือเด็กซน มันเดินตระเวนไปตามท้องถนน เมื่อพบเด็กซนเข้า แครมปัสก็จะใช้แส้ฟาดใส่เด็กเหล่านั้น และบางครั้งมันก็จะจับเด็กใส่ตะกร้าหรือถุงที่แบกมาด้วย เชื่อกันว่าเด็กที่ถูกพวกมันลักพาตัวไปจะถูกโยนทิ้งในแม่น้ำ หรือไม่ก็ถูกลากไปลงนรก หรือถูกแครมปัสจับกินเป็นอาหารทั้งเป็น และที่สำคัญเด็กเหล่านั้นจะหายสาบสูญไปโดยไม่มีใครได้เห็นพวกเขาอีกตลอดกาล ในวันคริสต์มาสอีฟเด็กๆชาวออสเตรียจะเอารองเท้าบูทหรือถุงเท้าของพวกเขาไปแขวนเอาไว้บริเวณหน้าต่างหรือไม่ก็หน้าห้องนอน ในขณะที่พวกเขาหลับซานตาคลอสและ krampus ก็จะมาที่บ้านของพวกเขา ถ้าเด็กคนไหนเป็นเด็กดีซานต้าก็จะเอาของขวัญเอาลูกอมและขนมใส่ไว้ในถุงเท้าหรือรองเท้าบูทของพวกเขา แต่ถ้าเด็กคนไหนทำตัวไม่ดีเป็นเด็กดื้อเด็กซน krampus ก็จะเอาไม้กระบองตีพวกเขาจนตื่น และถ้าเด็กคนไหนทำตัวแย่มากๆ krampus จะจับพวกเขาใส่ไว้ในถุงก่อนที่จะเอาไปโยนทิ้งในแม่น้ำ ตำนานของ krampus นั้นเริ่มที่จะเป็นที่นิยมและแพร่หลายไปทั่วทั้งยุโรป โดยเฉพาะประเทศเช็ก สโลวาเกีย สโลวีเนีย โครเอเชีย แล้วก็อิตาลี สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือวิดีโอเกม มักจะมีการหยิบตำนานเรื่องเล่าพื้นบ้านมาเป็นแกนหลักของเรื่องอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็รวมถึงเรื่องราวของ krampus ด้วย แต่ด้วยความที่ตัวของ krampus เป็นปีศาจที่ปรากฏตัวในเรื่องเล่าเฉพาะเทศกาลคริสต์มาสเท่านั้น ทำให้มีสื่อบันเทิงที่กล่าวถึงมันน้อยมาก และนี่ก็คือเรื่องราวของ krampus ปีศาจสุดสะพรึงที่เป็นตัวแทนของความน่ากลัว หนึ่งในกุศโลบายเพื่อใช้ตักเตือนเด็กๆที่ทำตัวไม่ดี จบเรื่องเล่าในวันนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ